สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาอีกแล้วครับกับดาบมรกตนะครับสุดยอดอาวุธเจ็ดอย่างของโกเล้งซึ่งดังนี้เป็นอันดับที่สามนะครับตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ถึงตอนที่ตวนเง็กนะครับเป็นพระเอกของเราแล้วก็ออกจากบ้านมาเพื่อที่จะไปร่วมงานฉลองวันเกิดของท่านอานะครับน้องโลกสบายของพ่อแล้วก็เดินทางตอนนี้มาถึงบึงไส้โอครับได้ไปช่วยหวยแม่ไลแต่ดันทะลึ่งกลายเป็นว่าหวยแม่ไลเนี่ยเป็นโจรสาวปลดทรัพย์นะฮะแล้วก็ทำให้ลูกชายของโลเกาเอียเนี่ยหรือโลเซียวหุนเนี่ยหายสาบสูญไปแต่ตวนเง็กเป็นคนที่เจอหวยแม่ไลเมื่อวานนี้นะครับก็เลยทำให้ต้องนำทางไปหาหวยแม่ไลเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับมาต่อกันเลยครับในวันนี้ตวนเง็กพาทั้งหมดนะครับทั้งกู่เต้าหยินแล้วก็เฮงตวยแล้วก็โลเก้าเอียเนี่ยมาที่บ้านหลังหนึ่งครับตวนเง็กก็จำได้ตอนที่ออกมาเนี่ยมันเช้าตรู่ใช่ไหมแต่ก็ยังคุ้นๆตาอยู่มา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเออเนี่ยออกมาจากตรงนี้แหละก็เลยเคาะประตูเรียกครับมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเปิดประตูครับก็ยิ้มยิ้มนะฮะโลเก้าเอียเนี่ยก็ทำหน้าแปลกๆนะครับตอนที่ผู้หญิงคนนี้มาเปิดประตูหรือว่ากระทั่งตอนที่ตวนเง็กเนี่ยพาตัวเองมาที่บ้านหลังนี้หญิงสาวก็นำทางครับเดินไปที่เรือนรับรองเพื่อที่จะพบกับหลวงจีนทิจุ้ยครับอ้าวทำไมหลวงจีนที่จุ้ยมาอยู่ในบ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้มันของหวยแม่นไรชัดๆเพราะว่ายิ่งเดินไปเนี่ยตวนเง็กจำได้ว่าทางเดินเลี้ยวไปต้นไม้ต้นดอกไม้อะไรประมาณนี้มันอยู่ตรงนี้แต่ทำไมกลายกลายเป็นบ้านของหลวงจีนที่จุ้ยไม่มีหวยแม่ไลครับแต่โลเก้าเอี้ยเนี่ยก็คุยกับหลวงจีนที่จุ้ยให้นะว่าตวนเง็กเนี่ยเป็นสหายของตนแล้วก็การที่มาเนี่ยเพราะว่าตวนเง็กบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเคยมาที่นี่แล้วก็ที่นี่เนี่ยได้พบกับหวยแม่ไลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาทั้งหมดอะที่ลูกชายหายไปใช่ไหมท่านไปตามเอาเรื่องกับหวยแม่ไลแทนข้าอะไรก็ตามก็ดีเนี่ยเราขอให้เคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปละกันนะเพราะว่าไงณวันนี้เนี่ยตวนเง็กถือว่าเป็นสหายน้อยของเราแล้วก็เคลียร์ปัญหาให้ครับหลวงจีนที่จุ้ยก็เลยจะเอาเหล้ามาเลี้ยงรับรองปรากฏว่ากำลังจะดื่มเหล้าในจอกครับเหล้านะกลับกลายเป็นเลือดทำให้ทุกคนตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่อยู่ในระหว่างนั้นครับศิษย์ของหลวงจีนที่จุ้ยเนี่ยก็เข้ามารายงานว่าเจอเรือของหวยแม่ไลก็คือเรือลำที่ตวนเง็กเนี่ยเจอหวยแม่ไลเมื่อคืนทั้งหมดเนี่ยก็เลยรีบไปที่เรือของหวยแม่ไลครับกับพบศพชายหนุ่มคนหนึ่งครับถูกฆ่าตายแล้วก็หนำซ้ำยังถูกฆ่าตายด้วยดาบมรกตอีกครับดาบมรกตซึ่งเป็นดาบประจำตัวของตระกูลตวนเนี่ยเป็นดาบประจำตัวของตวนเง็กด้วยซ้ำคือตอนที่ตวนเง็กเนี่ยหนีออกมาจากห้องของหวยห้วยไหลคราวที่แล้วเนี่ยถึงจะเอาถุงเงินมานะครับคราวตอนนั้นเนี่ยตวนเง็กเนี่ยกลับลืมดาบประจำตัวครับดาบมรกตเจ็ดดาว ไว้ที่ห้องของฮวยแมไลตัวเองเนี่ยก็เลยบอกอ๋อเจอดาบแล้วข้าลืมไว้เหมือนเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังว่าเล่าไปตรงๆอย่างนั้นนะมีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อนะครับว่าตวนเง็กเนี่ยจะลืมดาบประจำตัวใช่ไหมดาบของตัวเองแท้ๆเนี่ยแล้วก็มีค่าขนาดนั้นเนี่ยไปลืมได้ยังไงหลวงจีนที่จุ้ยครับกล่าวหาเลยว่าตวนเง็กเป็นฆาตกรแน่ๆเพราะดาบแต่เป็นของตวนเง็กอย่างที่ผมบอกใครจะไปเชื่อตวนเง็กก็พาซื่อครับขอดาบตัวเองคืนโดยดีหลวงจีนที่จุ้ยก็เรียกลูกศิษย์ออกมาสองคนครับคือหลวงจีนมังกรกับหลวงจีนพยัคฆ์นะครับตวนเง็กมีวิชาที่ดีวิชาหนึ่งครับคือวิชาตอนบุปผาต่อหยกอ่าวิชานี้มาอีกแล้วนะครับก็เลยใช้พลังหรือวิชาของหลวงจีนพยัคฆ์เนี่ยเข้าโจมตีหลวงจีนมังกรนะครับทำให้สามารถคลี่คลายแล้วก็เอาชนะได้โดยง่ายครับสามารถสยบสององครักษ์ของหลวงจีนที่จุ้ยลงได้ตวนเง็กก็บอกขอดาบข้าคืนดีๆเถอะหลวงจีนที่จุ้ยครับถือดาบมรกตอยู่ก็เอามาโจมตีใส่ตวนเง็กตวนเง็กก็ต่อสู้รับมือเนี่ยจนไปถึงห้องที่ใต้อยู่ใต้ท้องเรือนะครับโลเก้าเอี้ยเนี่ยคือเห็นศพแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาช่วยต่อสู้นะครับเพราะทุกคนเนี่ยในเรือตอนนั้นทั้งหลวงจีนที่จุ้ยเนี่ยก็เชื่อว่าศพนั้นเนี่ยคือโลเสี่ยวหุนลูกชายของโลเก้าเอี้ยนะครับคือตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าโลเก้าเอี้ยเนี่ยเสียใจจนขยับตัวไม่ได้หรือว่าไม่อยากจะทำร้ายสหายน้อยจอมยุทธหนุ่มไฟแรงคนนี้นะครับก็เลยยืนดูอยู่เฉยๆแต่นักพจน์กู่เนี่ยกับเฮงป่วยที่เป็นเจ้าสำนักอัศนีบาทเนี่ยยืนดูอยู่ข้างนอกห้องเพราะสองคนเขาต่อสู้กันในห้องใต้ท้องเรือเฮงป่วยเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยตัวเง็กมันก็ยังเด็กใช่ไหมแล้วก็เป็นจอมยุทธหนุ่มก็จะมีเหตุผลอะไรที่จะไปฆ่าโลเสี่ยวหุนล่ะต้องสอบสวนให้ดีก่อนนะอย่าไป ใส่ความส่งเดชมันต้องเรื่องมันต้องกระจ่างเพราะว่าตัวเง็กก็เป็นลูกชายของตระกูลใหญ่นะกูเต้าหยินเนี่ยกลับมีความคิดว่าอืมถ้าเกิดเราไปเข้าข้างตัวเง็กไปขัดขวางเลยเนี่ยเดี๋ยวหลวงจีนที่จุ้ยเนี่ยจะพานมาอาละวาดใส่เรานะเราสองคนเนี่ยยังไงก็ยืนดูเฉยๆอยู่ห่างๆก่อนดีไหมปรากฏว่าหัวหัวหงครับที่เป็นสตรีปลอมเป็นบุรุษใช่ไหมใส่ชุดสีม่วงเนี่ยก็แล่นเรือใหญ่มาเลยครับพุ่งเข้าชนเรือของฮวยแม้ไลครับทำให้มีแรงสั่นสะเทือนใช่ไหมตัวเง็กก็ฉวยโอกาสตอนนี้เนี่ยกระโดดออกมาแล้วก็กระโดดหนีลงน้ำไปได้นะครับหัวหัวหงเนี่ยเห็นตัวเง็กตกเรือไปก็เลยกระโจนลงน้ำตามไปที่เหลือก็งงๆครับว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอยู่ๆก็เรือลำใหญ่ก็มาพุ่งชนเรือที่ตัวเองอยู่ใช่ไหมแต่ใต้น้ำครับปรากฏว่าตัวเง็กกับหัวหัวหงเนี่ยดำอยู่ใต้น้ำเป็นเวลานานครับจนตัวเง็กเนี่ยต้องหยิบต้นเข็มออกมาก็ประมาณเหมือนต้นอ้อหรือว่าก้านมะละกอนะมันก็จะกลวงๆทั้งสองคนเนี่ยก็ใช้ท่อนี้แหละค่อยๆดำน้ำจนจนออกมาถึงเขตที่มันไม่ค่อยมีเรือไม่ค่อยมีคนก็คือประมาณสักชายฝั่งก็ค่อยขึ้นมาหายใจกันในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้นเนี่ยตัวเง็กเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยตะเกียตอนดำน้ำมาเนี่ยเห็นหีบไม้ใบหนึ่งอยู่ใต้บึงนะเดี๋ยวขอตัวไป ลองดูไปลากขึ้นมาที่ว่าหีบในหีบไม้ใบใหญ่นะมันมีอะไร ตวนเง็กกับฮัวหงก็เลยดำน้ำไปครับแล้วก็ลากไอ้หีบเนี่ยขึ้นมาบนฝั่งได้พอเปิดหีบออกมาเนี่ยข้างในเนี่ยบรรจุชายหนุ่มคนหนึ่งครับชายหนุ่มคนนี้ใส่เสื้อเหมือนเสื้อชั้นในนะครับเสื้อขาวของคนจีนใช่ไหมแล้วก็ท่าทางเมาหรือไม่ก็โดนวางยาอะไรประมาณเนี้ยดูมึนๆดูเงียบเชียบไม่พูดไม่จานะครับทั้งสองเนี่ยทั้งตวนเง็กกับฮัวโหงเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าสงสัยเนี่ยจะเป็นลูกผู้ดีมีเงินแล้วก็โดนหวยมวยไล้เนี่ยปลดทรัพย์แล้วก็เอามาใส่หีบเนี่ยเพื่อที่จะถ่วงน้ำแล้วก็จะฆ่าพูดถึงสถานการณ์ถามถึงเหตุการณ์ต่างๆนานาเนี่ยชายหนุ่มก็เงียบครับไม่ตอบไม่หือไม่อืออะไรทั้งนั้นตวนเง็กเนี่ยเข้าใจนะครับว่าชายหนุ่มคนนี้เนี่ยที่ไม่พูดไม่ขอความช่วยเหลือเป็นเพราะว่ามีความคิดที่จะแก้แค้นฮวยแม้ไลเนี่ยด้วยตัวเองครับจึงไม่อยากพูดว่าตัวเองเนี่ยไปเสียท่าไปเสียรู้มาชายหนุ่มเนี่ยพูดกล่าวขอบคุณมาคำหนึ่งครับก็แสดงว่าสิ่งที่ตวนเง็กคิดมันถูกต้องแล้วก็เดินจากไป แต่ชายหนุ่มเนี่ยกลับถูกพิษครับเพราะโดนมอมมาใช่ไหมเดินไปไม่กี่ก้าวเนี่ยก็ล้มลงนะครับตวนเง็กเนี่ยดีดีที่ว่ามีวิชาการแพทย์จี้จุดคลายจุดอะไรประมาณเนี้ยก็เลยทำให้พอที่รักษาอาการได้ทำให้ชายหนุ่มเนี่ยรู้สึกค่อยยังชั่วขึ้นโดยที่พิษของชายหนุ่มเนี่ยโดนด้านหลังครับประมาณตรงบ่าตรงหัวไหล่เนี่ยตัวนี้ก็เปิดดูครับว่าอ่ะหยิบออกมาว่าโดนพิษเนี่ยมาจากเบ็ดตัวหนึ่งมีเบ็ดเนี่ยเกี่ยวอยู่ที่เนื้อด้านหลังตัวนี้ก็เอาไอ้ดาบมรกตเนี่ยแต่ไม่ใช่ดาบมรกตไอ้เจ็ดดาวนะนะเป็นดาบมรกตอันเล็กๆอ่ะที่มันเป็นอยู่ในย่ามเนี่ยเป็นของมั่นของหมายเนี่ยซึ่งมันเป็นหยกเนี่ยเอามาเฉือนเนื้อพิษออกเพื่อรักษาให้ชายหนุ่มหัวโหหงระหว่างนั้นครับก็เดินออกเดินทางออกไปเพื่อจะซื้ออาหารมาให้สองคนนี้ที่รักษาตัวอยู่ที่ริมชายฝั่งนะหัวโหหงเนี่ยกลับมากับอาหารเยอะแยะมากมายครับตวนเง็กเนี่ยด้วยความที่เห็นอาหารของหัวโหหงเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยจะไม่ว่าจะเป็นซาลาเปาก็ดีเกี๊ยวก็ดีเป็ดย่างก็ดีเนี่ยตวนเง็กเนี่ยทายถูกหมดเลยครับว่าหัวโหหงเนี่ยซื้ออาหารพวกนี้มาจากร้านไหนเพราะว่าเคยแต่ได้ยินว่าไอ้แถบเนี่ยมันจะมีร้านซาลาเปาร้านนี้ดังนะเกี๊ยวร้านนี้ดังนะเป็ดย่างร้านนี้ก็คือทายถูกอะคือเขาก็รู้ว่าเออจะต้องเป็นของที่ของดีมีชื่ออะไรประมาณนี้แต่ผู้โหหงเนี่ยก็ไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรกับไอ้การทายของตวนเง็กนะเพราะผู้โหงเนี่ยมีของมาฝากตวนเง็กอีกชิ้นนึงครับเป็นประกาศจับครับเป็นประกาศจับตวนเง็กมูลค่า ห้าพัน ตำลึงเชียวครับทั้งสองก็เลยมานั่งวิเคราะห์กันอีกนะครับว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยมันเรื่องราวมันช่างบังเอิญเหลือเกินนะครับเพราะว่าตวนเง็กเนี่ยก็เพิ่งจะออกเดินทางมานะและอยู่ๆเนี่ยก็มาเจอหวยแม้ไลเนี่ยที่เขาว่าหลบซ่อนตัวอยู่เป็นเวลาสักพักไม่มีใครเจออยู่ๆหวยแม้ไลเนี่ยก็โผล่ตัวออกมาที่กลางบึงไส้โอที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้น้ำซ้ำยังถูกหลวงจีนทั้งสี่เนี่ยทำร้ายต่อหน้าต่อตาตวนเง็กเลยเนี่ยแล้วตวนเง็กก็มาเจอเขียวเล่าสาที่หวังดีเสือเหลือเกินไปเจอนักพจน์กู่ได้เป็นสหายกันแล้วก็พามาเจอหลวงจีนที่จุ้ย ไปเจอดาบมรกตของตัวเองที่ฆ่าโลเสี่ยวหุนกำลังวิเคราะห์กันอยู่ไม่ทันไรครับนักฆ่าสองคนเดินเข้ามาครับในอย่างที่พักแห่งนี้โฮโฮหงเนี่ยเห็นนักฆ่าเนี่ยเห็นจากภายนอกเนี่ยก็รู้เลยครับว่าทั้งสองคนคือสองสังหารนิลการนะครับเป็นนักล่าฆ่าหัวชื่อดังกับฝีมือเนี่ยต้องถือว่าถูกจัดอยู่ในอันดับต้นๆนะครับของกลุ่มนักล่าหัวรางวัลเลยก็เลยบอกว่าสงสัยสองคนเนี่ยแอบติดตามตัวเองเนี่ยมาตั้งแต่ตอนซื้ออาหารแล้วสองนักฆ่านิลการสองสังหารนิลการเนี่ยก็บอกตัวเง็กให้ตามตัวให้ตามไปโดยดีจะได้ไม่ต้องเลือดตกยางออกตัวเง็กก็ไม่ยอมตามไปครับทั้งสองคนก็เลยลงมือแต่กลับถูกตัวเง็กเนี่ยสยบได้ในพริบตาเลยนะครับคนหนึ่งเนี่ยถูกต่อยที่จมูกส่วนอีกคนเนี่ยถูกเตะล้มกลิ้งแบบภายในกระบวนท่าเดียวด้วยซ้ำทั้งๆที่จริงอย่างที่ผมบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ใช่กระจอกนะฮะแต่ใครจะไปเชื่อว่าอยู่เด็กอายุสิบเก้านะเพิ่งออกท่องยุทธภพเนี่ยจะฝีมือถึงระดับนี้ตัวเง็กปล่อยทั้งสองคนออกไปครับแล้วก็หัวโคหงเนี่ยก็ถึงจะบอกว่าเฮ้ยฝีมือท่านขนาดนี้เชียวเหรอข้าไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ยชายหนุ่มในที่อยู่ในหีบเนี่ยก็มามองประกาศจับนะครับแล้วก็บอกว่าไม่จริงอ่ะคนในรูปเนี่ยไม่ใช่ฆาตกรแน่ๆตัวเง็กก็เลยคิดว่ายังไงเนี่ยจะต้องไปสืบหาตัวหวยแม่ร้ายมาก่อนนะครับเพราะคนคนเดียวที่ยืนยันได้ว่าตัวเองเนี่ยโอเคอยู่กับหวยแม่ร้ายจริงแต่ว่าไม่ไม่เคยเจอโลเสี่ยวหุนเนี่ยจะไปฆ่าเขาได้ยังไงเพราะนั้นต้องเอาตัวหวยแม่ร้ายเนี่ยมาเป็นพยานให้ได้ตัวเง็กเนี่ยหยิบไอ้เบ็ดตกปลาที่ผ่าออกมาจากหลังของชายที่อยู่ในหีบนะแล้วก็บอกชายที่อยู่ในหีบว่าวันหน้าวันหลังนะอย่าให้ใครเนี่ยลอบทำร้ายจากด้านหลังได้แต่ชายในหีบนะกลับบอกว่าเบ็ดตกปลาเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ตกแค่ปลานะบางทีอาจจะตกได้สัตว์ร้ายหรือแม้กระทั่งอสูรได้ด้วยและถ้าจะตกอสูรเนี่ยจะต้องไปภายในคืนนี้เพราะวันนี้เนี่ยขึ้นสองค่ำเดือนสองบอกไว้แค่นั้นครับก็เมาเหล้าสลบไปตัวเง็กกับฮัวโคหงเนี่ยมานั่งคุยกันต่อครับบอกว่าไอ้คนนี้มันท่าทางจะเมาจริงๆเพราะเดือนนี้เนี่ยมันเข้าเดือนสามไปแล้วมันจะใช่ขึ้นสองค่ำเดือนสองไปได้ยังไงแต่หลังจากที่ชายในหีบเนี่ยหลับไปเรียบร้อยนะครับฮัวโคหงก็เข้าไปเปลี่ยนชุดครับเป็นชุดสีดำก็เรียกชุดราตรีนะผมจะใช้คำว่าชุดราตรีเดี๋ยวทุกคนก็คิดว่าฮัวหงได้ใส่ชุดมาแบบเป็นเจ้าหญิงเลยไม่ใช่ครับชุดราตรีในที่นี้หมายถึงชุดสีดำอ่ารัดรูปชุดสีดำนะครับเข้าใจตรงกันนะครับถ้าเกิดผมบอกว่าชุดราตรีอีกทีหนึงเนี่ยใส่ชุดดำนะครับเป็นชุดราตรีชุดรัดรูปแล้วก็ลากตนเง็กเนี่ยเข้าไปในห้องตนเง็กก็เลยถามว่าเปลี่ยนชุดทำไมแล้วก็มองไปที่บนเตียงกันบอกชุดตีนั่นสวยกว่าฮัวโคหงบอกว่าจะไปตกปลาไม่ใช่เหรอจะไปด้วยตัวเง็กบอกไม่ไปไม่ให้ไปฮัวโคหงก็เดินไปปิดประตู ครับตัวเง็กก็คิดไม่ซื่อแล้วแบบแม่แม่นางคนนี้ใส่ชุดรัดรูปสีดำนี่มันยังไงเนี่ยมาปิดประตูก็เริ่มคิดไม่ดีนะครับแต่ปรากฏว่าฮัวหงกลับเดินไปที่หน้าต่างครับแล้วก็เปิดหน้าต่างออกภาพที่เห็นก็คือห้องพักห้องนี้เนี่ยที่เขาพักกันอยู่เนี่ยมันอยู่ริมบึงไส้โอพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ยากที่ว่าจะเอาเรือมาไว้ที่ใต้หน้าต่างทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจว่าที่จะลงเรือจากขอบหน้าต่างเนี่ยแล้วพายไปเพื่อที่จะไปหาตัวหวยแม่ไหลครับในตอนนี้นะดาบมรกตก็จบตรงนี้ก่อนว่าตอนนี้ทั้งตัวเง็กกับฮัวหงเนี่ยต้องการที่จะกลับไปหาตัวหวยแม่ไหลเพื่อที่จะเอามาเป็นพยานนะครับว่าตัวเง็กเนี่ยไม่ได้ฆ่าโลเสี่ยวหุน ตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับก็มาติดตามกับดาบมรกตต่อไปละกันสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าขอบคุณมากครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยละกันสวัสดีครับ